สมาธิบำบัดด้วยพลังกสิณตอนที่สี่ หัวใจสำคัญของการฝึกกสิณ การฝึกกสิณหรือฝึกจิตในพุทธศาสนาเพื่อให้เกิดความสงบและเกิดปัญญา จะสัมฤทธิ์ผลตามวัตถุประสงค์ได้ ต้องประกอบด้วยธรรมสองประการ คืออิทธิบาทสี่กับธรรมสี่สอคือ หนึ่ง อิทธิบาทสี่ หมายถึงธรรมอันเป็นพื้นฐานของความสำเร็จทั้งปวง หมายความว่าบุคคลผู้มีธรรมอยู่ในใจปรารถนาอะไรในโลกที่สามารถสำเร็จได้ด้วยความเพียรแล้ว ความปรารถนานั้นย่อมสำเร็จทุกอย่าง หนึ่งจุดหนึ่ง ฉันทะ ความมีใจรักในสิ่งนั้น หมายความว่ามีความรักความชอบที่จะฝึกกสิณ และนอกจากมีความรักความชอบแล้วจะต้องมีความสุขเมื่อได้ฝึกกสิณอีกด้วย อุปมาเหมือนชายหนุ่มได้พบเจอหญิงสาวซึ่งมีรูปร่างหน้าตาสวยงามถูกตาต้องใจ ก็เกิดความรักความชอบขึ้นมา ฉันทะ คือความมีใจรักในการฝึกกสิณ จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยศรัทธาคือความเชื่อมั่น และความเชื่อมั่นจะเกิดขึ้นได้ต้องมองเห็นคุณประโยชน์ของการฝึกกสิณก่อน เช่นการฝึกกสิณจะทำให้จิตใจเกิดความสงบระงับง่าย ฝึกกสิณแล้วมีความสุข เป็นผลดีทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ หรือการฝึกกสิณทำให้เกิดพลังจิตสามารถนำไปรักษาโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างให้กับตัวเองและคนอื่นได้เป็นต้น หนึ่งจุดสอง วิริยะ ความเพียรในการฝึกกสิณ หมายความว่ามีความสุขความพอใจ อยู่กับการตรึกนึกถึงดวงกสิณอยู่เสมอๆด้วยความเพลิดเพลินไม่รู้เบื่อ ด้วยพลังของความเพียรอันประกอบด้วยฉันทะ ย่อมช่วยย่นระยะทางของความสำเร็จให้สั้นลง โดยสัญชาตญาณของมนุษย์และสัตว์ทุกประเภท เมื่อทำสิ่งใดแล้วมีความสุข ก็จะขยันทำสิ่งนั้นอยู่เสมอๆไม่อยากหยุด บุคคลผู้ฝึกกสิณก็เช่นกัน เมื่อตรึกถึงดวงกสิณแล้วมีความสุข ก็จะหมั่นตรึกถึงดวงกสิณอยู่ตลอดเวลา อุปมาเหมือนชายหนุ่มรักหญิงสาว เมื่อความรักเกิดขึ้นแล้ว ในแต่ละวัน ก็จะนึกถึงหญิงสาวอันตนหลงรักอยู่บ่อยครั้ง แม้ในระหว่างวันที่กำลังยุ่ง และจะหมั่นไปหาไปรับไปส่ง และอารมณ์ดีเมื่อได้นึกถึง มีความสุขเมื่อได้พูดคุยและได้อยู่ใกล้ๆ หรือเหมือนชาวสวนมีความสุขที่ได้นึกถึงพืชผักผลไม้ ที่กำลังงอกงามในสวนของตน หนึ่งจุดสาม จิตตะ ความจดจ่อหรือเอาใจใส่ หมายความว่าเมื่อชอบการฝึกกสิณและมีความสุขเมื่อยามได้ตรึกถึงดวงกสิณแล้ว ความจดจ่อหรือความเอาใจใส่ดูแลย่อมเกิดขึ้นเอง อุปมาเหมือนบุคคลรักหญิงสาว เมื่อเกิดความรักขึ้นแล้ว จิตใจย่อมจดจ่ออยู่แต่กับหญิงสาวอันเป็นที่รักของตนเท่านั้น ไม่ว่ากำลังจะทำอะไรก็ตาม ถ้าเปรียบใจเหมือนภาชนะสำหรับใส่สิ่งของ สิ่งที่จะเอาใส่ลงไปในภาชนะใจ จะไม่มีสิ่งใดเจือปนเลย นอกจากหญิงสาวอันตนรักเพียงอย่างเดียว นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเอาใจใส่ คือรักสิ่งใดก็จะเอาสิ่งนั้นมาใส่ลงไปในใจของตัวเอง หรือเอาใจตัวเองไปใส่ไว้ในสิ่งนั้น เมื่อรักการฝึกกสิณก็เอาดวงกสิณมาใส่ไว้ในใจตัวเอง หรือเอาใจตัวเองไปไว้กับดวงกสิณ หนึ่งจุดสี่ วิมังสา การสอดส่องหรือตรวจสอบพิจารณาด้วยเหตุผล ด้วยสติปัญญา หมายความว่าด้วยการเอาใจจดจ่อหรือเอาใจใส่ใคร่ครวญด้วยเหตุผล ก็เหมือนกับเราเอาแว่นขยายไปส่องดูสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็จะเห็นรายละเอียดของสิ่งนั้นชัดเจนขึ้น เมื่อเราเอาใจจดจ่อกับการฝึกกสิณ เราก็จะเห็นเหตุเห็นผลด้วยตัวเองว่า ด้วยการฝึกกสิณอย่างไรจึงจะก้าวหน้า และเพราะอะไรการฝึกจึงไม่ก้าวหน้า อุปมาเหมือนชายหนุ่มรักหญิงสาว เมื่อขยันพูดคุย ขยันไปมาหาสู่ ย่อมรู้เห็นอุปนิสัยว่า หญิงสาวชอบสิ่งใดไม่ชอบสิ่งใด เมื่อรู้ดังนี้แล้ว ก็กระทำในสิ่งที่เธอพอใจ สรรหาในสิ่งที่เธอชอบ เป็นในสิ่งที่เธอต้องการ และเว้นเสียในสิ่งที่เธอชัง ด้วยการทำอย่างนี้ ไม่นานเลย จะได้ครอบครองทั้งตัวและหัวใจ การฝึกกสิณก็เป็นเช่นนั้น เมื่อเห็นเหตุของความเจริญ ก็หมั่นทำให้มาก เมื่อเห็นเหตุของความเสื่อม ก็เว้นให้ขาด ด้วยการทำอย่างนี้ ไม่นานเลย ความสำเร็จในการฝึกกสิณย่อมเกิดขึ้น แม้บุคคลจะเล็งเห็นประโยชน์ของการฝึกกสิณมากมายสักเพียงใด แต่ถ้าฝึกแล้วไม่มีความสุข ความภาคเพียรพยายาม หรือความสำเร็จในการฝึกกสิณจะมีไม่ได้เลย ทำอย่างไรการฝึกกสิณจึงจะเป็นไปอย่างมีความสุข นี่คือโจทย์สำคัญที่เราจะต้องหาคำตอบให้ได้ ซึ่งคำตอบนั้นก็มีอยู่แล้ว คือต้องปฏิบัติให้ครบทั้งสี่สอดังนี้ สอง ธรรมสี่สอคือ สองจุดหนึ่ง สบาย หมายความว่าเมื่อกายสบาย เมื่อใจสบาย การฝึกกสิณหรือการฝึกอย่างอื่น ก็จะทำได้ดีหมด ความสบายกายความสบายใจ จึงเป็นเสมือนต้นทุนของความสำเร็จทั้งปวง ความรู้สึกสบายกาย เช่น ความสบายอันเกิดจากการไม่เจ็บไข้ได้ป่วย การได้อาหารที่ถูกธาตุพอเหมาะ การมีอากาศปลอดโปร่ง มีลมถ่ายเททำให้การหายใจรู้สึกสบาย เครื่องนุ่งห่มหลวมๆ ไม่รัดแน่น ทำให้กายสบาย ไม่อึดอัด การได้อุบายในการฝึก ที่เหมาะกับจริตหรืออัธยาศัยของตน ความวางใจในการฝึกกสิณถูกต้องพอดี คือไม่ตั้งใจมากหรือน้อยจนเกินไป วางจิตเป็นกลางๆ ก็จะทำให้ใจรู้สึกสบาย ความรู้สึกเบากายสบายใจ หรือใจรู้สึกมีความสุขน้อยๆ เป็นปัจจัยสำคัญข้อแรกของการฝึกกสิณ เพราะฉะนั้น จงพยายามหลีกเลี่ยงการรับอารมณ์ทั้งภายนอกและภายใน ที่จะเป็นเหตุให้ไม่รู้สึกสบาย เมื่อรู้สึกไม่สบายในระหว่างการฝึก ต้องรีบหาอุบายในการแก้ไขโดยด่วน สองจุดสอง สติ หมายถึงการระลึกรู้อยู่กับอารมณ์อันเป็นปัจจุบัน ถ้าเป็นการปฏิบัติธรรมทั่วไป คำว่าอารมณ์หมายถึงกาย เวทนา จิต ธรรม หรือรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และธรรมารมณ์ แต่คำว่าอารมณ์ในหลักสูตรการฝึกกสิณจะหมายถึงการมีสติระลึกเห็น หรือระลึกรู้อยู่กับดวงกสิณ หมายความว่าเราระลึกเห็นดวงกสิณเมื่อใด ก็ชื่อว่ามีสติอยู่กับอารมณ์อันเป็นปัจจุบันเมื่อนั้น ลืมนึกถึงดวงกสิณเมื่อใด ก็ชื่อว่าขาดสติเมื่อนั้น ทรงอารมณ์กสิณเมื่อใด ก็ชื่อว่ามีสติเมื่อนั้น เมื่อปรับกายปรับใจให้รู้สึกสบายได้แล้ว การเจริญสติ คือการมีสติตรึกถึงดวงกสิณจะเป็นไปโดยง่ายมาก เหมือนการปลูกต้นไม้ในฤดูฝน ที่มีเทวดาช่วยรดน้ำให้ ต้นไม้นั้นจะเติบโตอย่างรวดเร็ว แม้จะไม่ได้ดูแลมากนัก สองจุดสาม สม่ำเสมอ การมีสติหมั่นตรึกระลึกเห็นดวงกสิณอยู่เสมอๆด้วยความรู้สึกสบายๆการพยายามตรึกถึงบ่อยๆอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง ไม่ทำแบบทำทำหยุดหยุดหรือครึ่งครึ่งกลางๆจะช่วยทำให้ความสำเร็จในการฝึกกสิณเกิดเร็วขึ้น เพราะด้วยการทำบ่อยๆต่อเนื่องสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราเกิดความชำนาญในการฝึกกสิณ เมื่อเราฝึกชำนาญแล้ว แม้ร่างกายอากาศหรือสถานที่ จะไม่เป็นที่สบายนัก แต่เราย่อมสามารถที่จะตรึกถึงดวงกสิณได้โดยไม่ยาก สองจุดสี่ สังเกต หมายถึงวิมังสานั่นเอง คือต้องมีการพิจารณาสังเกตด้วยเหตุด้วยผล ด้วยความเอาใจใส่ จะพบว่าทำไมบางครั้ง เราจึงรู้สึกว่าการฝึกกสิณได้ผลเป็นที่น่าพอใจมาก แต่ในบางครั้งกลับรู้สึกว่าการฝึกเหมือนไม่ได้อะไรเลย ถ้ามีการสอดส่องสืบค้นจนเห็นเหตุแห่งความเจริญความเสื่อมและอุปสรรคแล้ว และพยายามทำเหตุของความเจริญให้มาก หรือพยายามแก้ไขอุปสรรคที่มีให้หมดไป ย่อมเป็นการแน่นอนว่าการฝึกกสิณของเรา ย่อมก้าวหน้าเป็นลำดับโดยแน่นอน